เข้าบ้านลูก
อืม
ไม่รู้ แม่ไม่รู้อะไรนะ
อืม อืม
แม่ไม่เอาลูก
ประกาศนะครับ มา จื่นแห้งเห็นรถ
ไม่ค่ะแม่อยู่กรุงเทพแม่อยู่นครปฐม
อ๋ออยู่นครปฐมเนาะ
หนูก็อยู่กับยาย
แล้วก็ก่อน
มันฆ่าได้
โหดเหี้ยม เกิน
บอกว่าใครที่ทำหนูขอให้จับได้เร็วๆนะ พอดี
พี่นิตยาเสียนานหรือยังแม่
เชื้อ วันที่
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปี
อืม
ไม่รู้ แม่ไม่รู้อะไรนะ
อืม ได้ไปงานคุณแม่ไหม
ก็ทำอยู่นี่ค่ะ
เอาทำบุญอยู่นี่เหรอ
ใช่ค่ะเอาศพลงมาบ้านมาทำที่นี่
เอาศพมาทำบุญที่บ้านที่นี่
ใช่ค่ะ
อืมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เขาแต่ใน ใบแจ้งมรณะบอกว่าหัวใจล้มเหลว
อืม พี่นิตยาจะถูกฆ่าไหมครับ
สงสัยค่ะ
คิดว่าผิดธรรมชาติไหม
ว่า ตายผิดธรรมชาติ
เพราะเหตุใดครับ
อันนี้ก็คือแบบว่า
ตามร่างกายของเขาเป็นยังไงครับ
ก็คือแบบว่าหนึ่งก็คือแบบว่าเขาเสียชีวิตโดยที่แบบว่า มันผิดแปลกธรรมชาติอะนะอะไรแบบมันเป็นสีม่วงคล้ายๆกับเหมือนโดนยาอะไรหรือเปล่าแต่คิดแค่คิดในใจ
แบบนี้นะครับมองดูแล้วนี่มันเหมือนลักษณะการตายที่กำลังเป็นข่าวอยู่แบบนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะแบบยังไงครับ
มันเหมือนกับการเป็นลมแล้วแบบล้มน็อกไปเลยอะค่ะ
ทุกรายเหมือนกันเลย
พอมาดูแอมมาดูข่าวคล้ายๆกับนิดเลยอะ
ตอนนั้นแอมสนิทกับไอ้พี่นิตยามากไหมครับตอนนั้น
จุ๊ไม่รู้นะคะว่าเขาสนิทกันหรือเปล่าแต่นิดเนี่ยเขาจะเล่นแชร์ เป็นเท้าแชร์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นเท้าแชร์ลูกแชร์อะไรเงี้ยค่ะ
เล่นเยอะไหมครับ
ก็เคย ก็เยอะพอประมาณค่ะ
มีลูกแชร์เยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ ก็คือแบบว่าหลานรีบร้อนร้อนรน อยากจะเอาแม่กับลูกมาส่งเร็วๆบอกว่าไม่ปลอดภัย ค่ะแล้วก็บอกว่าเวลาหมดแล้วแล้วก็สั่งเสียว่านี่นิวอ่ะไม่ต้องให้ถ้าเขาเป็นอะไรไปไม่ต้องเอาไปเหนือนะ ให้เอามาไว้กับยายพิษให้ยายพิษเลี้ยง เขาพูดแบบนี้เลย
ผิดสังเกตไหมครับทำไมเขาพูดอย่างนั้นครับ
ผิดสังเกตค่ะเพราะเขาไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อน แล้วเขามาพูดว่าเวลาเขาหมดแล้วเขาต้องเอาแม่เอาลูกแล้วก็เอาหมามาส่ง เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของแม่
แล้ววันที่ ครับเกรงว่าแม่จะได้รับอันตราย
ใช่ค่ะ
มารู้ว่าคุณนิตยามีหนี้สินเยอะตอนไหนครับ
ตอนที่เสีย
เป็นยังไงครับ
ก็เห็นเท้าแชร์เขามาเยอะเลยเขาก็พูดเรื่องหนี้สินของนิด
เขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่านิดอ่ะมีหนี้สินเนี่ยประมาณรู้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่ แต่นี้คือเท่าที่เขาพูดมานะคะเพราะว่าประมาณเกือบ10 ล้าน ค่ะ
คิดว่าจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตไหมครับ
อาจเป็นสาเหตุ
คาดว่าเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตครั้งนี้
ใช่ค่ะ
ครับ ก็เลยอยากให้รื้อคดีขึ้นมา
ค่ะ